ก็มาเพิ่มอีกสิบสองชิ้นนะเพราะว่า ไก่หมดร้านแล้วนะครับผม
ไก่หมดร้านแล้วนะครับผม
กินจนไก่หมดร้านนะครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับผม EATER CHAI นะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ร้าน โมริโมโต้นะครับผมนี่เป็นร้านไก่ทอดคาราเกะนะครับผมพี่โอ๊ต Eater โอ๊ตนะครับผมเขาก็ได้มาลองได้มาทานพี่โอ๊ตได้ห้าสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็มีช่องพี่เดอะแฟดก็มาทำนะครับร้อยร้อยกว่าชิ้นเลยนะโอ้เยอะมากครับผมมากับพีเตอร์นะครับแล้วก็ ไอพี่แบงค์ใช่ไหมพี่แบงค์ Eater ซีเอ็กก็ผมก็มาเหมือนกันนะผมกี่ชิ้นนะพี่ หกสิบหกชิ้นนะครับผมโอ้เยอะมากเลยนะผมเห็นชิ้นไก่แอบแอบมองอยู่นะผมก็ชิ้นก็ใหญ่ใหญ่พอสมควรนะ พี่พี่กิ่งพี่หมอก็มาได้ประมาณสี่สิบกว่าชิ้นนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองกินดูนะครับว่าผมจะกินได้กี่ชิ้นนะครับผมวันนี้ก็เต็มที่ครับผมก็ร้านเปิดนะครับผมช่วงบุฟเฟ่ต์นะผมก็สิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกาผมใครอยากมาลองกินก็มาได้ผมตอนนี้ก็ยังมี อ่า บุฟเฟ่ต์ให้ทานกันอยู่นะผมโอเคผมเราเราเข้าไปในร้านกันเลยครับผมไป โอ้มาแล้วครับผม นี่ก็เป็นชุดแรกใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะอันนี้ที่ service ซุปแล้วนะคะ
ชุดแรกคือเป็น อ๋อนี่เป็นคือออเดิร์ฟเป็นชุดแรกใช่ไหมครับถ้าถ้า
ใช่เวลาที่ลูกค้าสั่งเราก็จะเสิร์ฟมาให้แบบนี้ก่อน
อ่า แล้วถ้าแล้วถ้าอยากอยากสั่งอีกสั่งได้ปะสามารถสั่งได้ปะ
ได้ค่ะ เครื่องเคียงก็เพิ่มได้นะ
อ๋อ
ส้มตำเพิ่มได้ สปาเกตตี้เพิ่มได้
ครับผม ครับผม
สลัดกะหล่ำเพิ่มได้ แล้วก็ซอสไข่ก็เพิ่มได้ เพิ่มได้หมดเลยค่ะ
ครับ อันนี้คือเซตสองที่รวมรวมกับไอ้เซตแรกด้วยใช่ไหมฮะอันนี้คือ
ใช่ค่ะอันอันนี้จะเป็นเซตบุฟเฟ่ต์ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ไก่หนึ่งร้อยบาท
คือผมสั่งสี่สิบชิ้นนะผมเผื่อแบบใครแบบสงสัยว่า ชุดแรกอ่ะคือเอาเอามาให้ทานก่อนไหมหรือว่าเอารวมๆกันกับกับไอ้ไอ้เนี่ย
อ๋อ ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นก็คือเสิร์ฟให้ก่อน
อ่า
ห้า ชิ้น ในจานนี้จะเป็น
ครับผม
สามสิบห้า ชิ้น
ครับผมอ่าโอเคนะครับ
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ เอาแล้วครับผมท่านผู้ชมเราก็ได้มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมผมสั่งไปสี่สิบชิ้นนะผมก็สั่งเป็นรอบแรกก่อนนะสี่สิบชิ้นไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่าตอนแรกคิดว่ามันจะชิ้นเล็กกว่านี้นะผมแต่ว่าโอ้โหชิ้นหนึ่งนี่ผมขี้ไปไม่ขี้ไปก่อนจับเลยครับผมท่านผู้ชม นี่นะฮะ โอ้ชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ ชิ้นใหญ่อยู่นะใช่ไหมพี่คำหนึ่งคือแบบ ก็แบบเต็มคำอ่ะคำคำละชิ้นเลยนะผมก็ถือว่าเยอะเยอะและชิ้นใหญ่มากครับผมตอนนี้ก็ หิวมากด้วยแล้วก็ร้อนมากด้วยผมเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า <laughs> ผมจะกินได้สักกี่ชิ้นนะครับผม โอเคครับผมมาเราเริ่มกินเลยครับผม ก่อนที่ผมจะเริ่มกินนะผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เวลาทุกคนกดไลค์กด sub นี่คือผมผมไม่ได้ตังค์อะไรนะครับผมก็ <laughs> แค่เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอเคมาเราพูดเยอะไปแล้วเดี๋ยวคนดูบ่นนะครับผมโอเคครับผมเริ่มเลยนะฮะ จับเวลาไหมพี่อ่าจับเวลาด้วยนะผมท่านผู้ชมหนึ่งชั่วโมงนะครับผม โอเคครับกดแล้วใช่ไหมครับอ่ากินเลยนะครับ ลองแบบ original ก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไม่จิ้มนะฮะ อืม อืมพี่ ร้อน ร้อนอร่อย อร่อยมากอืม ไก่นุ่มนะ ไก่นุ่มอยู่ครับผม อร่อยอร่อย น้ำจิ้มคล้ายๆแบบเป็นซอสแบบเป็นหมูตุ๋นนะครับผมเดี๋ยวลองลองลองจิ้มดูครับผม อืม อร่อยฮะ ลองจิ้มเลยเครื่องเคียงเยอะมาก อืม อืม <laughs> น้ำชาตัดเลี่ยนด้วยนะครับเนี่ย ดีดีดี
Out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. And my sorrow can't focus, I'm
ไก่ค่อนข้างร้อนนะครับเพราะว่าเพิ่งทอดมาใหม่ๆแล้วก็ทอดสองรอบด้วยนะครับ เพื่อให้ไก่มันกรอบนะครับผม ก็เลยต้อง ฉีกไว้ก่อนนะครับ <coughs> ควรขโมงเลยครับผม <laughs> ต่อครับผม
It's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's It's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me.
อืม
And tough is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. Before this, used to think I knew where to go. Now I see that there is so much I don't know. I lost count of my sense of direction. I am fighting against
อืม ครับ
my own emotions. Can't focus, I'm distracted.
สี่สิบชิ้นแรกก็ หมดไปแล้วนะครับผม นี่ก็มาเพิ่มอีกสิบสองชิ้นนะเพราะว่า ไก่หมดร้านแล้วนะครับผม
ไก่หมดร้านแล้วนะครับผม
กินจนไก่หมดร้านนะครับผมท่านผู้ชม วันนี้ได้คอนเทนต์นะครับผมกินจนหมดร้านนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า ถ้าไก่หมดเนี่ยผมผมผมจะกินต่อไหม บอกเลยว่า กินต่อนะครับผมนี่นะครับ ก็สั่งเป็นสลัดกระหล่ำมานะครับผมแล้วก็ เอาแกงกะหรี่นะครับท่านผู้ชม เห็นปะ อันนี้เป็นน้ำแกงกะหรี่นะแล้วก็เป็นข้าวเปล่านะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยอยู่ว่า แค่นี้จะพอเหรอพี่ เดี๋ยวเรารอรอดูกันครับว่าจะสั่งเพิ่มหรือเปล่าเนาะ <laughs> ผมขออนุญาตฉีกไก่ก่อนนะครับมันร้อนนะฮะ เอาไก่จิ้มกับ อ่าน้ำแกง ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า รสชาติจะเข้ากันหรือเปล่านะครับผม นี่ไงครับ อืม เข้มข้นมาก อืม เข้มข้นมากพี่ เข้ากันอยู่นะผมว่า แต่ว่าแอบเผ็ดนิดนึง อืมเผ็ดนะ คำโตๆครับผม อืม ขอสามสิบห้าพอ หมดนี้นะครับ อร่อยอ่ะ
ป๊อปปูลาน่าจะถึงแบบ
โอ้ยลืมบอกแล้วท่านผู้ชม มีส้มตำด้วยนะครับผม ลืมบอกนะผมกินกินจนว่าจะหมดแล้วนะครับ ส้มตำสปาเกตตี้ครับผมมีมีส้มตำด้วยนะ นี่ดูดิ นี่มีส้มตำด้วยแล้วก็เป็นเส้นสปาเกตตี้ด้วยนะครับ อืม เดี๋ยวน้ำแกงพี่ ขอให้หมดครับผม อืม เดี๋ยวน้ำซุปพี่ กินได้ไหมลองลองดูนะท่านผู้ชม <laughs> อืมอร่อยอร่อย ได้ได้ได้ นี่นะครับผมท่านผู้ชม
น้ำในแกลลอนทั้งหมด ไปด้วยนะ
อืม เอาน้ำหมดด้วยครับท่านผู้ชม เอาให้หมดเลยครับ เกลี้ยงนะครับผมน้ำ โอ้ท่านผู้ชม ก็กินหมดแล้วนะผมก็กี่นาทีพี่
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนาทีนะครับผมก็ ทางร้านเขามีตั้งเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงนะสำหรับ บุฟเฟ่นี้นะครับผมนะครับผมใครสนใจก็มาลองได้ผมแต่วันนี้คือ ที่ผม กินไก่น้อยเพราะอะไรเพราะว่าไก่หมดก่อนนะครับท่านผู้ชม กินจนไก่หมดเลยนะผมก็ได้คอนเทนต์เป็นกินกินไก่จนหมดร้านนะครับผมถามถึงรสชาติผมว่าอร่อยอร่อยนะครับผมอร่อยมากแล้วก็ไก่ไก่นิ่มด้วยไม่เหนียวแล้วก็ กัดง่ายอ่ะกัดง่ายแล้วก็สามารถแบบกลืนได้เลยนะ แต่พอกินเยอะๆไปก็ต้องมีน้ำกินช่วยนะผมอ่าก็ถือว่า ไม่ได้อิ่มมากครับผมทั้งหมดที่ผมกินไปก็สั่งมาสองชุดนะชุดแรกก็สี่สิบชิ้นนะผมแล้วก็ชุดที่สอง สิบสองชิ้นใช่ไหมพี่ เป็นห้าสิบสองชิ้นนะผมแล้วก็มีข้าวแกงกะหรี่ด้วยนะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมก็ฝากร้านด้วยนะผมส่วนใครที่สนใจมาก็ มา challenge ได้นะอยู่ที่ไหนนะพี่ อยู่สีลมอาคาร number one นะผมชั้นสี่นะผมใครที่สนใจก็ลองมาได้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย